ธรรมะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรารับมือกับทุกข์ทางใจ ด้วยอย่างมีสติและปัญญา วิธีแก้ไขทุกข์ทางใจด้วยธรรมะ มีหลายแนวทาง 1. เข้าใจธรรมชาติของทุกข์ อริยสัจสี่ ทุกข์เป็นธรรมดาของชีวิต ไม่มีใครหนีพ้น ทุกข์เกิดจากตัณหา ความยึดติด ความอยาก การดับทุกข์คือการปล่อยวาง ทางพ้นทุกข์คือมรรคแปดหรือทางสายกลาง 2. ฝึกสติและสมาธิ ฝึกเจริญสติ รู้ทันความคิดและอารมณ์ นั่งสมาธิเพื่อให้ใจสงบ และมีปัญญามองเห็นทุกข์ตามความเป็นจริง ใช้หลักการปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับอารมณ์ลบ 3. ฝึกมองโลกตามความเป็นจริง หรือเราเรียกว่า ไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราตลอดไป ทุกขัง ทุกสิ่งเป็นทุกข์ ถ้าเรายึดติด เราจะทุกข์ อนัตตา ทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตน เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่ง